ต่อกันที่สามีภรรยาคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะพี่แจ็ค เชิญยิ้มค่ะแล้วก็ภรรยานะคะพี่หญิงอภิสราคุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐเนี่ยติดตามอาการป่วยของพี่ทั้งสองคนนี้มาโดยตลอดนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ล่าสุดค่ะทั้งคู่เผยผ่านบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้คุณหญิงนั้นได้เข้ารับการผ่าตัดฟรีกับทางโรงพยาบาลศิริราชค่ะผ่านความช่วยเหลือจากพี่บรู๊ค
อืม
ดนุพรสามีของนางเอกดังพี่กบ สุวนันท์นั่นแหละที่ช่วยเหลือให้เธอนะเป็นผู้ป่วยผ่านโครงการของคุณพ่อโดยตรงค่ะคุณพ่อพี่บรู๊คนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งตัวเธอค่ะแล้วก็พี่แจ็คนะก็รู้สึกตื่นเต้นตื้นตันใจแล้วก็ซึ้งใจสุดๆเลยค่ะเพราะหากต้องจ่ายค่าผ่าตัดเองทั้งหมดก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าค่าใช้จ่ายนะค่อนข้างสูงเพราะทุกวันนี้รายได้ที่หามาได้นะก็ต้องนำมาจ่ายค่าฟอกไตค่ะครั้งละหลายหมื่นบาททีเดียวจ้า
อืม ค่ะ โอ้โฮ
อย่างหญิงก็แบบก็ดีขึ้นนะคะช่วงนี้ก็
อืม
80% แล้วอย่างลุงแจ๊คก็ 80% เหมือนกันก็แต่หญิงก็ยังต้องแบบต้องฟอกเลือดอยู่อาทิตย์ละ3 ครั้งเหมือนเดิมเป็นหาหมอประจำอยู่ในขั้นตอนการที่จะเปลี่ยนไตใช่เพราะว่าตอนนี้น้องชายก็บริจาคให้ใช่ไหมหญิงโชคดีที่แบบพี่บรู๊คอะค่ะพี่บรู๊คแฟนพี่กบอะนะคะคือเหมือนแบบคุยกับทางคุณพ่อเขาเห็นข่าวอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเอาหญิงไปเข้าโครงการของศิริราชโครงการของคุณพ่อเขาอะไรเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าหุยมันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะพี่เขาก็เลยคุยกับหลักคุณพ่อให้เขาก็เลย
ไปหาหมอกันอยู่ รอเปลี่ยนไต ใช่
เอาเข้าไปในโครงการให้อะไรเงี้ยก็ถือว่าโชคดีได้รักษาฟรีในส่วนถ้าเราผ่าตัดถ้าเนื้อเยื่อมันเข้ากันกับน้องแต่ว่าในส่วนที่เรายังต้องตรวจเลือดตรวจอะไรช่วงนี้ก็ยังต้องสำรองจ่ายไปก็ต้องจ่ายเองก็ต้องหาเงิน
ใช่แล้ว สำรองก่อนเนาะ
<laughs> ทุกวันนี้ก็
ใช่ใช่
เวลาไปหาทีก็เป็นหมื่นเป็นหมื่นอะไร